องค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล นายเฉลิมชัยเชียงพฤกษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะสองสาวเล่าเรื่องนะคะ ในผลงานประจำเดือนตุลาคมนะคะ 2566 นะคะ และในเดือนตุลาคมนะคะ ก็มีผลงานนะคะมาให้พี่ๆทุกคนนะคะ ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพิบาลของเรานะคะ ก็จะมีงานที่เป็นหลักๆ ก็จะเป็นงาน ออกพรรษาทอดเทียนรวมนะคะของตำบลนะคะ แล้วก็จะเป็น ตักบาตรนะคะเทโวนะคะหรือว่าทอดกฐินนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะคะสำนักปลัดค่ะ กองคลัง กองช่าง และกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เราก็ไปดูผลงานกับ สำนักปลัดนะคะ กองแรกค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สำนักปลัด งานบริหารงานทั่วไป ประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อมอบหมายข้อราชการในการนำไปปฏิบัติ และเริ่มในปีงบประมาณ 2567 จัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมทักษะผูกผ้า จับจีบผ้าประดับ โดยมีเป้าหมาย 16 คน ได้แก่พนักงานส่วนตำบล พนักงานจ้าง จ้างเหมาบริการ วิทยากรโดย นางสาวไพรวรรณ พันธ์อนันต์ และนางสาวรัชนีวิไลพิษ ประชุมประจำเดือนตุลาคม 2566 นำโดยนายเฉลิมชัยเชียงพฤกษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรอบต.แก้ปัญหาน้ำขุดเซาะบริเวณด้านในสวนสมุนไพร ลงสู่ที่นาของประชาชนโดยไม่ใช้งบประมาณกลางของทางราชการ นางมนัสนันท์สว่างเวียงปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล ได้เชิญประชุมหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางระบบควบคุมภายใน พันจ่าโททองแดงปิณเกนายอำเภอแกดำ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และวางพวงมาลาเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช องค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาลร่วมประเพณีกวนข้าวทิพย์ ณ วัดป่ากุงโพธิสาร ตำบลโนนภิบาล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม สำรวจตรวจสอบและแก้ไขระบบน้ำประปา หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 13 ร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2566 ณ บริเวณอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าที่ว่าการอำเภอแกดำ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมทำความสะอาดบริเวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล ประชุมคณะกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโนนภิบาล ครั้งที่ 3 นายเฉลิมชัยเชียงพฤกษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล มอบหมายนายนิกรสวัสดิ์ผลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล พร้อมด้วยนักวิชาการสาธารณสุขและงานป้องกัน ออกพ่นหมอกควันเพื่อป้องกันและกำจัดยุงลาย หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 พันจ่าโททองแดงปีนเกนายอำเภอแกดำ ได้มอบสิ่งของและเงินจากกองทุนปันสุขอำเภอแกดำ ให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้และคนชรา ทั้งหมด 4 ราย งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล มอบหมายนายนิกรสวัสดิ์ผลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล พร้อมด้วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกตรวจสอบถังดับเพลิง หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 12 จัดประชุมสมาชิกอปพร ศูนย์อปพรองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล ออกสำรวจตรวจสอบประสิทธิภาพ ถังเคมีดับเพลิงเบื้องต้น หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 10 หมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 13 อปพรบริการเปลี่ยนยางรถยนต์ให้กับประชาชนณวัดป่ากงโพธิสาร ออกกำจัดวัชพืชสองข้างทางถนนสายบ้านโคกก่อง บ้านโคกลิ่น งานพัฒนาชุมชน ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามจำนวน 24 คน ให้บริการประชาชนรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ งานยุทธศาสตร์และแผน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล มอบหมายนายประเกณฑ์รัตนประเสริฐรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น และคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อจัดทำร่างแผนดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2567 งานการเจ้าหน้าที่ ประชุมพิจารณากลั่นกรองประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างตามภารกิจและพนักงานจ้างทั่วไป เพื่อต่อสัญญาจ้าง กองคลัง ด้านงานการเงินและบัญชีประมาณการปี 2567 32,555,130 บาท ณ ปัจจุบันรายรับ 2,433,948 บาท 8 สตางค์ รายจ่าย 2,110,255 บาท 85 สตางค์ ผลต่าง 323,692 บาท 23 สตางค์ คงเหลือณปัจจุบัน 323,692 บาท 23 สตางค์ ด้านงานพัสดุโครงการจ่ายขาดเงินสะสม ที่แล้วเสร็จและเบิกจ่ายในเดือนตุลาคม 2566 จำนวน 9 โครงการ โครงการก่อสร้างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 1 โครงการ โครงการซ่อมแซมถนนดินบ้านโคกลิ้นหมู่ที่ 9 อยู่ระหว่างดำเนินงาน ตรวจเช็ควัสดุสำนักงานคงเหลือประจำปี 2566 คัดแยกเอกสารเก่าชำรุดประจำปี 2566 คัดแยกพัสดุเก่าชำรุดประจำปี 2566 ออกสำรวจภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภาษีป้ายประจำปีงบประมาณ 2567 กองช่าง คณะกรรมการออกตรวจรับพัสดุและช่างผู้ควบคุมงาน ออกตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่ 1 ออกตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านโคกกลางหมู่ที่ 4 ออกตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตบ้านหนองค้อหมู่ที่ 6 ตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตบ้านโคกก่องหมู่ที่ 10 ตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านโนนแก้วหมู่ที่ 14 ออกตรวจรับโครงการปรับปรุงระบบประปาหมู่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านโนนพิบาล จัดประชุมผู้บริหารเตรียมความพร้อมการบริการจัดการน้ำภายในพื้นที่เขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนพิบาล ตรวจรับโครงการปรับปรุงอาคารเก็บพัสดุอบต.โนนพิบาล ประชุมแนวทางการบริหารงานกิจการระบบประปาหมู่บ้าน ตรวจรับโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลพร้อมอุปกรณ์บ้านวงพัฒนาหมู่ที่ 12 ตรวจรับโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลพร้อมอุปกรณ์บ้านโคกลิ้นหมู่ที่ 9 งานซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่างหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 11 กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประชุมแต่งตั้งคณะทำงานประเพณีทอดเทียนรวมตำบลโนนพิบาล จัดเตรียมสถานที่โครงการประเพณีทอดเทียนรวมตำบลโนนพิบาล อบต.โนนพิบาลจัดโครงการประเพณีทอดเทียนรวมตำบลโนนพิบาล ณ วัดบ้านโนนสะพัง ร่วมกับพุทธศาสนิกชนตำบลโนนพิบาลร่วมกันตักบาตรเทโว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพิบาล มอบถุงปันสุขที่ได้รับจากการตักบาตรเทโว ณ วัดบ้านโนนสะพัง มอบให้จำนวน 3 ราย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานในเดือนตุลาคมของเรานะคะ ก็อย่างที่พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะว่าการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลของเรานะคะ ก็จะมีการทำงานที่เป็นระบบนะคะ ที่อยู่ในสำนักงานนะคะ แล้วก็ทำออกพื้นที่ในตำบลนะคะ นอกสำนักงานนะคะ ส่วนสำนักปลัดนะคะ ก็จะเป็นงานที่ใหญ่ ๆนะคะ ที่ออกแบบเป็นงานภาพรวมนะคะ กองคลังก็จะเป็นพวกออกสำรวจภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างออกกับประชาชนนะคะ ก็กองช่างก็จะเป็นพวก โครงการถนนคสลนะคะขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะ ตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ กองการศึกษาก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรเทโว หรือการออกพรรษาหรือว่าเป็นกฐินนะคะ อย่างที่เราเห็นนั่นเองนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ก็ถือว่า ทุกคนนะคะก็มีความร่วมมือร่วมใจในการทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายนะคะ ที่ร่วมมือร่วมใจกันทำงานอย่างเต็มที่ก็ของเดือนนี้นะคะ ตุลาคมเราก็ต้องขอฝากนะคะไว้ให้ ทุกคนนะคะ ให้เราได้พัฒนาเนาะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เดือนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ